อิ่มลิ้มทานนะคะ ค่ะ อายุห้าสิบสองปีค่ะ แล้วก็อาชีพตอนนี้ทำเป็นอาชีพอิสระทำงาน วิจัยวิจัยยาในมนุษย์นะคะ วิจัยยาใหม่ในมนุษย์นะคะ แล้วก็ทำเกษตร อ่า อ่ากสิกรรมธรรมชาติอยู่ที่ปากช่องด้วยค่ะ ได้ยินชัดไหมคะ
ค่ะ ได้ยินค่ะการศึกษาล่าสุดล่ะคะ
การศึกษาล่าสุดจบ อ่าปริญญาโทของจิตวิทยาการให้คำปรึกษาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ แล้วก็จบปริญญาตรีพยาบาลจากมหิดลนะคะ
ค่ะเอ่อร่างกายสุขภาพแข็งแรงไหมคะหรือว่ามีโรคประจำตัวไหมคะ
อ่าสุขภาพเหมือนจะแข็งแรงค่ะ แต่ว่าตอนนี้เป็นวัยทอง <laughs> เพราะว่าคือประจำเดือนหมดไปประมาณสิบกว่าปีแล้วอะค่ะ แล้วก็มันก็จะมีเหมือนเส้นตึง แล้วก็มีมีปัญหาสมดุลร้อนเย็นไม่สมดุลอย่างเงี้ยค่ะ ก็ จะมีปวดเนื้อปวดตัวบ้างค่ะ แล้วก็ มี ส่วนปัญหาทางด้านจิตใจเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าพูดในที่ชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ เวลาพูดพูดไม่ค่อย ไม่ค่อยมีสติ
ค่อยๆฝึกกันไปค่ะไม่เป็นไรค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะแล้วเอ่อตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอะไรคะแล้วก็สังกัดเป็นภาคไหนดีคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ตัวเองจะไปไปมามาที่กรุงเทพกับที่ปากช่องค่ะ ก็จะมีแปลงกสิกรรมธรรมชาติอยู่ที่อำเภอปากช่อง แต่ว่ามีบ้านอยู่ที่กรุงเทพด้วย
ค่ะ
แต่คิดว่าอยู่ที่ปากช่องก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะนั้นเป็นสังกัดภาคอีสานนะคะภาคการศึกษาอีสานนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะก็เอ่อ ขอทราบข้อมูลเหตุผลที่มาสนใจเรียนหลักสูตรเจ็ดปีของสถาบันวิชชารามค่ะ
ค่ะ อืม คิดว่าก็ธรรมะจัดสรรนะคะ คือตัวเองได้เข้ามาเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติของอาจารย์ยักษ์นะคะ แล้วก็ได้มา ฝึกพึ่งตนนะคะ ในการที่จะปลูกพืชที่มันเป็นอินทรีย์ เป็นวิถีอินทรีย์ ซึ่งตัวเองเนี่ยก็ งด จริงๆงดเนื้อสัตว์ใหญ่ แต่ว่าก็ยังตอบสนองกิเลสโดยการที่บอกตัวเองว่าฉันยังกินไข่กินนม แล้วก็อาหารทะเลบ้าง แต่ถามถามตัวเองว่าเวลาที่ทานพวกอาหารทะเลตอนนี้ก็รู้สึกว่าฉันทานทำไมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ ค่ะ แต่ว่าตัวเองจะชอบทำอาหารเองอยู่แล้วค่ะ แล้วก็การปรุงอาหารที่ไม่ใช้เนื้อสัตว์เลยเนี่ย ก็จะมีความสุขมากในในการได้ทานเนี่ยนะคะ แล้วก็ โดยส่วนตัวเนี่ยก็จะชอบที่จะ ศึกษาธรรมะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ปฏิบัติธรรมเป็นคิดว่าปฏิบัติธรรมเป็นพื้นฐานของชีวิตนะคะ ก็สมาทานศีลห้าด้วยตัวเองเกือบทุกวันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าในส่วนนี้ เขาก็จัดสรรมาให้เป็น เป็นรางวัลในชีวิตของเราเรื่อยๆมานะคะ ก็เห็นหลักสูตรที่ของสถาบันวิชชาราม แล้วก็การดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยนะคะ จากเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาตินะคะ แล้วก็ได้มาเห็นหลักสูตรนี้เปิดขึ้นมา คือ ตัวเองก็คิดว่าถ้าอะไรที่เข้ามาในชีวิตที่เป็นสิ่งดีๆ ที่เราควรจะเข้าร่วมได้ที่ผ่านมาก็คว้าเอาไว้อะค่ะ แล้วก็คิดว่าในสิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีให้กับชีวิต แล้วก็ตรงกับ ในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ คิดว่าจะทำให้ตัวเองก้าวหน้าต่อไป แล้วก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นในการปรับปรับปรุงตัวเองในส่วนที่ยังขาดอยู่ ในส่วนที่ยังป่วยอยู่ทั้งกายแล้วก็ใจให้มันสมบูรณ์ขึ้น แล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นๆได้เนี่ยค่ะ ขอบคุณค่ะ นิ่งไป
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ก็ มีพี่น้องท่านใด มีคำถามเพิ่มเติมสามารถถามได้นะคะ ถ้าไม่มีก็เชิญอาชาติพุทธนะคะ
ครับผมแล้วก็คุณอา จะรักษาศีลห้าเบื้องต้นได้ไหมครับ
ปกติรักษาเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ เป็นเป็นพื้นฐานในชีวิตในในช่วงขณะนี้อยู่แล้วค่ะศีลห้าค่ะ ก็พยายามที่จะให้ละเอียดที่สุดในในทุกๆข้อจริงๆก็จะเกินศีลห้าที่ ที่อาจารย์ค่ะ อาจารย์หมอเขียวได้ อ่าได้สอนเนี่ยนะคะ ที่ว่าศีลกี่ข้อนะคะ ที่เกิดศีลห้าตัวเองก็ทำได้ละเอียดมากค่ะ ในเรื่องของในในศีลย่อย ของศีลห้าในแต่ละข้อค่ะ พยายามที่จะทำให้มันละเอียดขึ้นนะคะ
ครับแล้วคุณอาจะ รับฟังและทำตาม มติหมู่มิตรดีได้ไหมครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับ
ทำได้ค่ะ
ครับแล้วคุณอาจะเป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะมีท่านใดคัดค้านนะคะการสมัครเข้าเรียนของ คุณอานวรัตน์นะคะ สามารถยกมือได้ค่ะ ไม่มีนะคะ การสอบสมัครเข้าเรียน ผ่านแล้วนะคะคุณอานวรัตน์แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมยินดีต้อนรับนะครับ
สาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าอย่างนั้นเรียนเชิญลำดับต่อไปนะคะท่านที่แจ้งชื่อไว้เนาะไม่ทราบว่า คุณ